เกมแรกของปฏิวัติ คำไหมกับทีมเมืองทองนะครับ งานชุก
ก็สนุกดีครับ เราชนะก็แต่แอบเสียดายที่เสียประตู1-1
อ่า ครับผม
ไม่น่าเสียครับ
ครับพอใจฟอร์มตัวเองไหมฮะ
จริงๆมันเป็นเกมแรกจากที่ผมออกมาจากสมุทรปราการไป UBU ก็แทบจะไม่ได้เล่น
อืม อืม อืมฮึ
ก็รู้สึก พอใจแต่ต้องมีอะไรที่มันแก้ไขอีกเยอะอยู่ครับ
ครับการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมมันจำเป็นต้องปรับตัวไหมเพราะไม้มาตอนประมาณวันที่1 มกราคมนะ หลายคนเล่นด้วยกันมานานแล้ว
ก็ปรับครับ
เอาปรับนะ
ต้องมีปรับบ้างอย่างปรับหลักๆเลยคือต่างชาติ
เออ อือฮึ
ส่วนคนไทยส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่
อืมครับแต่พี่ชอบจังหวะที่ไป fighting ลูกจุดโทษใบแดงนะ
จุดโทษจะดีกว่าครับ ใบแดงเสียหาย
<laughs> จริงๆมันมีกองหลังเมืองทองอยู่อีกสองคนข้างหลังแล้วงงใบแดงมากเลย
ใช่ ผมแค่ไปถามเขาว่าทำไมของเขาไม่โดนเหมือนกันลูกที่เราได้
อืมอืม
ก็เสียดายที่
ครับ เออ
บอลถ้วยแบบนี้เรามีเจปเปอร์ไหมครับ
อ่าฮะบอลถ้วยมีเจสเปอร์ครับ
แต่บอลลีกไม่มี
อ่า
ก็เสียดาย
ครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะแรกในเลกสองที่ happy นะ
happy ครับ happy มากครับ
ครับครับฝากถึงอะไรแฟนคลับเมืองทองนิดหนึ่งนะฮะที่ให้กำลังใจมา
ก็ข อบคุณแฟนบอลที่ตามเข้ามาเชียร์ที่สนาม
ครับ
แล้วก็ เชียร์ที่หน้าทีวี
อืม
หรือทางไหนก็แล้วแต่ครับที่เชียร์พวกเราก็ฝากขอบคุณมากๆครับ เกมต่อไปก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม ครับโอเคครับ
ครับ
thank you ครับไมค์
ขอบคุณครับ